ที่นี่ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าคลองตัน โครงการรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และที่อยู่ตรงหน้าของเราคือ รถ Express 01 จอดอยู่ track 12 หน้าสัญญาณไฟ Hotel 6070 รอที่จะทำการขึ้น mainline ตามหลัง service 3 ตอนนี้อยู่หัวหมาก westbound ครับผม ตัวรถน้องใสมากนะ เพิ่งขัดล้างมา ขัดมือ ขัดมือ ขาวจั๊วะ อ้าว service 3มาแล้ว เดี๋ยว Express 01 เตรียมขึ้นนะฮะ อ้าว ไปแล้ว Express 01 ขึ้นสู่ mainline ครับ บ๊ายบาย